ทักทายยามเช้านะคะ จาก ระเบียงหลังบ้านลมพัดเย็นสบายค่ะ นี่ก็เป็นดอกไม้ที่เราเอามาปลูกนะคะแต่ปีที่แล้ว กำลังบานนะคะ สีม่วงสวยมากๆ อันนี้ก็เป็นดอกน้องกระดิ่งนะคะ เขากำลังบานมีสีขาวกับสีม่วงค่ะ นี่ก็เป็นแตงกวานะคะ แตงกวาของเรา ใกล้ได้ตัดแล้วนะคะ ไก่นูนด้วยนะคะใกล้ได้ตัดแล้วค่ะ แล้วก็มีอีกผลหนึ่งนะคะ ยังตัดไม่ได้เราต้องรอให้โตกว่านี้ค่ะ แตงกวา ญี่ปุ่นหรือแตงกวาจีนนะคะ ก็มะเขือเทศของเราก็กำลังมีผลนะคะนี่น่าจะเป็นพันธุ์ลูกโตนะคะ ปีนี้น่าจะไม่มีพันธุ์ลูกเล็กเลยค่ะ ต้นตั้งโอของเราก็ขึ้นสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะไปตัด ไปทำยำวุ้นเส้นได้เลยนะคะ น่าทานมากๆ ต้นใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะเนี่ยค่ะ ปลูก นิดเดียวนะคะ แต่เก็บกินได้ยาวในช่วงหน้าร้อนเลยค่ะ สลัดของเราก็ยังไม่หมดนะคะ เก็บทานได้เรื่อยๆค่ะ นี่ก็เป็นองุ่นของเรานะคะกำลังติดผลค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ กำลังมีผลค่ะ ดอกไม้ของเราเขาก็บานสวยมากๆเลยนะคะ สีขาวออกม่วงๆค่ะ นี่ก็เป็นใบของเขานะคะ ใครรู้ชื่อก็ช่วยบอกด้วยนะคะ เพราะลืมชื่อไปแล้ว อันนี้ก็เป็นดอกไม้เพื่อนบ้านนะคะ ที่ขึ้นเองตามขอบรั้วนะคะ พอดีใกล้ค่ะ เราก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ น่าจะเป็นดอกไม้วัชพืชค่ะ แต่ว่าดอกของเขานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ สีม่วงแล้วขึ้นเป็น แบบ เป็นช่อใหญ่ๆแตกกิ่งนะคะ เยอะมากแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ แต่น่าจะเป็นดอกวัชพืชค่ะ เนี่ยค่ะ คล้ายๆดอกซากุระเลยค่ะ แต่เป็นสีม่วงเท่านั้นเองนะคะ ค่อนข้างจะรกหน่อยแต่ว่าดอกเขาสวยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะแตกยอดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ดอกเขาก็ร่วงโรยไปแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ กุหลาบเลื้อยของเราก็บานนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นช่อๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูกลิ่นหอมมากเลยนะคะ ดอกใหญ่ช่อใหญ่มากๆค่ะ สวยงาม อันนี้ก็เป็นดอกชาวกาเบอร์นะคะ นี่สวยมากๆค่ะ เขาจะเปลี่ยนสีเรื่อยนะคะ เป็นสีชมพูออกขาวๆค่ะ เป็นน้องพริกของเราตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะกำลังจะมีเมล็ดนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเขาแตกใบมาก็กำลังติดดอกและกำลังติดผลนะคะ พอได้รับประทานค่ะ เพราะว่าเป็นพริกเหลือจากปีที่แล้วนะคะ ก็เป็นดอกพิทูเนียสีแดงนะคะ ที่เราปลูกในกระถางค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่เราปลูกไว้ตรงริมระเบียงนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เขาก็ออกดอกมาได้สวยมากๆเลยค่ะ ตรงฝั่งนู้นก็มีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู แล้วก็ตรงฝั่งนู้นก็มีค่ะ เป็นสีชมพูแล้วก็สีแดงค่ะ เราจะปลูกตรงเนี้ยค่ะ ตรงขอบปูนตรงนี้นะคะ เป็นดอกคุณนายตื่นสายของเรานะคะ ดอกก็ยังไม่บานเท่าไหร่นะคะ ต้องรอให้เขาบานก่อนค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งเอาลงกระถางปลูกนะคะ อันนี้น่าจะมีหลากหลายสีสันนะคะ ปลูกวางกระถางใกล้ๆเนี่ยค่ะ ดอกไม้สีเหลืองๆเนี่ยค่ะกำลังบานสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็ปลูกในกระถางนะคะ ปูนที่เรานั่งใกล้ระเบียงนะคะ ตรงนี้ค่ะ